ก็อยู่แค่คือว่าอยู่ได้
นักเรียนไม่เรียนออนไลน์นะคะ ไม่ใช่ไม่เรียนไม่ได้เข้าเรียนออนไลน์ เพราะว่ามีปัญหาหลายอย่างก็เลย พาคุณครูลงพื้นที่ นี่คือสภาพบ้านนะคะ แล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์เล็กๆหนึ่งแผงนะคะ ไม่เพียงพอต่อ ไหนหนูพาไปชมสิลูก พาไปชมห้องครัวห้องน้ำสิ
ผมเดินนำ
เดินไป
ตามออนไลน์ไปถึง
นี่คือสภาพห้องครัวนะคะ นี่ห้องน้ำของเขา
ห้องน้ำก็ปกติเฉยๆไม่ได้ลาดอะไร
ห้องน้ำไม่มีประตู
มีแต่ถู ไม่มีประตูใช้อันนี้นั่นเฉยๆก็นี่นี่ก็นี่
ไม่มีประตู
อ่ะดู ก็ทำนี่เนี่ย
อยู่มา4 ปีแล้ว บ้านตรงนี้ไม่ใช่เพิ่งมาอยู่
อืม
อ๋อ แต่โอ้
โอ้ ฤาษีตะถมมา บริจาคที่บ้าน
เนาะที่จะนั่นอยู่
เดี๋ยวพาครูไปดูตรงที่หนูเรียนออนไลน์ซิตรงไหนลูก อ่ะ อันนี้คือนั่งเรียนออนไลน์ นี่ใช้แผงโซลาร์เซลล์อันนี้ แล้วไหนหนูชาร์จแบตเตอรี่ไงไหนครูดูสิ อ๋อ มีกล่องมีเครื่องอันนั้น วิวอยู่ม.5 เนาะ วิวจะเรียนอะไรต่อคะ
หนูอยากเรียนอะไรเนี่ย
หนูอยากเรียนอะไรลูก อยากเป็นพยาบาล
อย่าทิ้งความคิดเดิม
พ่อบอกว่าอย่าทิ้งความคิดเดิม
หมอทหาร
หมอทหาร
เขาอยาก
อ๋อ อยากเป็นหมอทหาร
ทหาร
อย่าทิ้งความคิดเดิม
นิวคือกันแล้วตามจริงน่ะเขาอยากเรียนทหารแหละแต่ว่าฉันไม่มีเงิน
นิ้วมันต่ำน้องวิวมันสูง